อารีสุขครับ
คุณอารีสุขจากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณถนอมคุณน้องอะไรคะเนี่ย
ค่ะ เอค่ะ
น้องเอเอเอครับ
คุณเอค่ะสวัสดีค่ะคุณเอ
ถาม
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องใดครับ
ค่ะ อ๋อทำไมหัวเราะ
คุณเอ
ฮะ
คุณเอเมื่อกี้ฟังอยู่ว่าลูกไม่สบายดีหายดียังคะ
อ๋อค่ะดีแล้วค่ะ คุณหมอไปติดตามผลแล้วก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
น้องผู้หญิงก็
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุยกันนะดูดิ
ให้หายเร็วๆนะคะเด็กๆดูดีๆหน่อย
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพราะคือพยายามจริงๆแล้วเนี่ยพยายามจะเพิ่มความสูงลูก
ค่ะ
ก็เลยพาเขาไปตีแบดพาไปตีแบดติดโควิด
อ๋อ ค่ะค่ะ
พอไปเรียนว่ายน้ำก็เลยเปลี่ยนไปเรียนว่ายน้ำพอเรียนว่ายน้ำปุ๊บหูติดเชื้อเป็นเชื้อราในหู
อ๋อ
เด็กรุ่นนี้ก็แปลกจะเพิ่มความสูงลูกไอตอนผมนี่เพิ่มความต่ำแต่ทำไม่สำเร็จ
อีก ทำไม พี่สูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
สูงแต่อยากต่ำเตี้ยเพราะว่าเพื่อนมันเตี้ยเราก็เลยอยากเฮ้ย
ค่ะ สูงสูงสวยดีคุณถนอม
แต่เหมือนเพื่อน
เราผิดปกติผมก็เลยโดดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำทุกเช้าทุกเช้าผมก็จะขึ้นที่สูงโดดลงที่ต่ำ
มันก็เลยยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เพราะว่าข้อเท้าด้วย
ค่ะ
จริงๆทำงี้จริงเพราะไอ้เพื่อนมันเตี้ยอยู่ในห้องสองคนสูงโดอยู่คู่หนึ่ง
สปริง ข้อเท้าด้วยสปริง อืม
เป็นปมด้อย
ค่ะ
พี่
ค่ะ
อาริสุขมีปัญหาเรื่องอะไรคะวันนี้
พี่ถามเรื่องอะไรครับพี่อารีสุขครับ
คืออย่างนี้ค่ะ
ชื่อก็ดีนะเนี่ย
พี่หรือป้าก็ไม่รู้อายุ77แล้วนะคะ
โอ้แต่เสียง
เพราะ
พี่
สาวมากเลย
ค่ะเผ
ครับพี่อารีสุข
อิญขา ขา
เรียกพี่เรียกพี่
ค่ะเผอิญน้าสาวสองคนซึ่งเป็นคนสุดท้องของสุดท้องรองสุดท้องของบ้านคุณแม่เขาเสียชีวิต แล้วเสร็จแล้วเนี่ยทายาทโดยตรงอะค่ะเขาทายาทผู้สืบสันดานเนี่ยทั้ง6ลำดับเนี่ยเสียหมดเลยไม่เหลือเลย ก็เหลือรุ่นหลานซึ่งพี่เป็นลูกของพี่สาว
อืม
แกเนี่ยก็เลยต้องเป็นทายาทแทนที่นะคะ นี้เผอิญก่อนที่จะ เผอิญที่อยู่กับเขาก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยเกือบ3 ปีคือดูแลเขาอะค่ะ พอนั่นก็ทายาทแทนที่เนี่ยความที่พี่เขามีพี่น้องก็ต้อง11คนคุณน้าเนี่ยค่ะ เขาก็เลยเราก็เลยมีทายาทแทนที่ประมาณ25ราย
อืม
อืม
พี่เป็นพี่อาวุโสสุดพี่ก็เสนอตัวเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็ดูแลเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสนอแล้วก็ส่งจดหมายถึงทุกคน
ค่ะ
ให้รายการทรัพย์สินไปทั้งหมด ให้ว่ามีเงินสดคนหนึ่งมีเงินสดเท่าไหร่คนหนึ่งทรัพย์สินรวมกันแล้วรวมเงินสดด้วยมันประมาณสัก40-50
อืม
ล้านได้อะค่ะ สำหรับคน
อืม
อืม
25คนอันนี้ก็
อืม
ค่ะ
จัดการทุกคนก็อ่านเข้าใจหมดมีประชุมญาติเรียบร้อยแล้วพี่ก็ยื่นศาลแล้วพี่ก็ได้รับเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็ไม่มีใครมาร้อง45วันหลังจากนั้น
ครับ
อยู่มาวันหนึ่งมีน้องคนหนึ่งเป็นสายสุดท้องสุดสายที่5มันมี5ครอบครัวค่ะ ก็จะไต่สวนสิทธิ์พี่ก็เอ๊ะไต่สวนสิทธิ์อะไรในเมื่อมติที่ประชุมบอกไปแล้วว่าได้สิทธิ์ได้รับเท่าๆกันทุกคน
ครับ
เพราะว่าพี่ไม่ได้แบ่งตามสายครอบครัว พี่แบ่งตามได้รับเท่าๆกันทุกคนเพราะว่าพี่น้องบอกว่า
อืม
รับเท่าๆกันทุกคนเพราะว่าไม่มีใครเคยดูแลเขาเลย20-30 ปีไม่เคยโผล่กันไปมีแต่พี่บ้านพี่กับหลานอีกคนหนึ่งเท่านั้น
อืม อืม ครับ
ตกลงกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาส่งโนติสมาให้พี่ ว่าจะไต่สวนสิทธิ์จะขึ้นศาลเนี่ยพี่ก็สงสารน้องอีก22คน
ค่ะ
ซึ่งคนหนึ่งก็ต้องให้ออกซิเจนนะ คือเขาเดือดร้อนเรื่องเงินนะคะแล้วเงินก็แบ่งกันเป็นแสนๆเท่านั้นสมมติเงินมีอยู่6.5 ล้าน ก็เป็นเรือนแสนที่ขายได้20กว่าล้านก็เป็นเรือนแสน
อืม อืม
3-4 แสนกันแต่คนนี้เขาจะร้องเพราะเขามีลูกแค่2คนบ้านเขามีลูก2คนบ้านอื่นมีลูกเยอะ เขาจะร้องพี่ก็เลยถามที่จะถามเนี่ยว่าไต่สวนสิทธิ์ครั้งนี้เขามีสิทธิ์เหรอฮะในเมื่อเขารับรู้ในวิมติที่ประชุมมีการอัดเทปอะไรอย่างดีเพราะพี่เคยรับราชการกระทรวงต่างประเทศอเมริกันพี่รู้ว่าพี่จะต้องทำยังไง
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาจะไปไต่สวนพี่ก็แค่จะถามคุณถนอมนิดเดียวอะค่ะ
อืม
ว่าปัญหาเนี้ยพี่ต้องรับมือยังไง เพราะพี่แบ่งมรดกไม่ได้เลยค่ะ
คือจริง คือทายาทเนี่ยทายาทคนหนึ่งคนใดเนี่ย ถ้าเขาไม่พอใจเขามีสิทธิ์ที่ใช้สิทธิ์ทางศาลซึ่งเขาคงถูกต้องของเขานะว่าถ้าเขาไม่พอใจทีนี้พอขึ้นไปศาลไต่สวนเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องแล้วคุณพี่ไม่ต้องกังวลเลย
ค่ะ
เขามีสิทธิ์ร้องของเขาก็ให้เขาร้องไป
ค่ะ
แต่ในระหว่างนี้ในระหว่างที่เขายังไม่ได้ร้องต่อศาลพี่ในฐานะผู้จัดการมรดกก็แบ่งทรัพย์มรดกไปตามข้อตกลงก่อนได้เลยครับส่วนใครที่ไม่พอใจเขาไปร้องศาลเองพี่ทำไปเลยครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีข้อห้ามว่าพี่ทำไม่ได้เว้นแต่ว่าเขาไปร้องศาลแล้วก็ขอให้ศาลเนี่ยสั่งให้ยุติการแบ่งทรัพย์สินตรงนี้เอาไว้ก่อนอันนี้ก็ว่าไปแต่ว่าถ้ายังไม่ทำพี่ทำไปได้เลยครับสุจริตทำเลยครับพี่
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อดีมากเลยค่ะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าตอนนี้ที่
อันที่สองนะครับถ้ายังพอคุยกันได้เจรจากันได้ อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
อยู่กันหมดค่ะอยู่กรุงเทพกันหมด
อยู่เขตไหนครับเนี่ย
พี่อยู่จตุจักรน้องอยู่ลาดพร้าวน้องคนที่ร้องอะอยู่ลาดพร้าว
ถ้าตกลงกัน
อยู่บ้านบริเวณใกล้เคียงที่หาสู่กันได้อยู่แล้ว
ถ้าตกลงกันได้สมมุตินะสมมุติว่าตกลงกันได้หมายความว่าตกลงกันที่จะไปพบอัยการให้ท่านช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้อีกรอบก่อนที่จะไปฟ้องศาลเนี่ยอันนี้เดี๋ยวก็จะให้ไปพบอาจารย์ณรงค์ให้
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่ถ้าเขายืนยันว่าเขาไม่เขาจะไปร้องขอต่อศาลก็ต้องปล่อยเขาไปเขาใช้สิทธิ์ของเขาแต่ในขณะเดียวกันพี่เป็นผู้จัดการมรดกโดยชอบด้วยกฎหมายผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ตามกฎหมายก็คือแบ่งทรัพย์มรดกของผู้ตายกับทายาททุกคน
ค่ะ
แน่นอนถ้าไม่มีคำสั่งเสียไม่มีคำพินัยกรรมเอาไว้ก็ตกได้แก่ทุกคนเท่าเทียมกันพี่ก็แบ่งไปเลยครับตอนนี้ใครจำเป็นต้องได้เงินก็แบ่งให้เขาไปเลยตามส่วนตามส่วนส่วนใครที่มาร้องขอตรงไหนนะครับก็ให้เขาไปใช้สิทธิ์ทางศาลเอา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะน้องคนหนึ่งเขาเจ็บหนักด้วยค่ะแล้วพี่สงสารเขา
พี่อาจจะต้องช่วยคนนั้นไปก่อนครับช่ว
ค่ะ
พี่เอาเงินพี่ตอนนี้พี่เอาเงินส่วนตัวช่วยคนนั้นอยู่
ยในส่วน พี่ใช้มรดกกันแล้วครับพี่ใช้มรดกแบ่งส่วนนั้นไปก่อนก็ได้คนที่จำเป็นก็จะต้องใช้เงินจากการป่วยของเขาตอนนี้นะ
พี่เอาเงินส่วน ค่ะค่ะค่ะ
เอาอย่างนี้ครับพี่ครับผมสรุปจบตรงนี้ก็คือว่าถ้ายังพอคุยกันได้ว่าถ้ามีน้องคนหนึ่งยังมีปัญหาแบบนี้อยู่เราไปพบอัยการกันไหมอัยการท่านเป็นคนกลางให้จะได้ไม่ต้องฟ้องจะได้ไม่ขัดแย้งกันยังไงก็ยังเป็นญาติพี่น้องกันสายเลือดเดียวกันไปให้อัยการท่านว่าไหมท่านว่าไงเราเอาตามนั้นกันไหมโอเคไหมคนกลางโอเคเดี๋ยวผมประสานให้กับสองถ้าเขาบอกไม่อะเขาจะใช้สิทธิ์ทางศาลก็ให้เขาร้องไปในขณะนี้ในขณะพี่เป็นผู้จัดการมรดกพี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ไปครับ
ค่ะ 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 ถามเพิ่มนิดเดียวนะคะคือ
ครับ
ในมติที่ประชุมเนี่ยพี่แบ่งปันเท่ากันทุกคน
ครับ
อันนั้นเนี่ยพี่ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้คืออย่างนี้ครับพี่ครับการแบ่งทรัพย์มรดกเนี่ยเอาหลักเลยง่ายๆก็คือว่าอย่างที่บอกว่าถ้า ไม่มีพินัยกรรมยกให้ใครเป็นกรณีพิเศษก็แบ่งเท่ากันหมดการแบ่งเท่ากันหมดหรือจะแบ่งบางส่วนใครได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับข้อตกลงครับอย่างที่พี่พูดน่ะที่ประชุมที่ว่านั่นแหละข้อตกลงว่าไงโอเคให้น้องคนนี้มากหน่อยเพราะเขาอ่อนแอหน่อยเขาเล็กสุดเขายังลำบากอยู่ให้เขามากหน่อยเราสบายแล้วเอาไปน้อยๆหน่อย
อ๋อค่ะ
เป็นไปตามหลัก
หรือบางคนบอกว่าผมไม่เอา
ค่ะ
มนุษยธรรม
ขอสละสิทธิ์อย่างนี้มันก็ได้หมดเลยครับตาม
ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ข้อตกลงได้ครับพี่ครับผมใช่ครับ
โอ้โหขอบพระคุณมากเลย
ครับ
คุณถนอมค่ะขอบคุณมากเลยพี่ดูทุกวันเลยนะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีประโยชน์มากค่ะถ้าพี่มีข้อขัดข้องอยากจะให้ประสานพี่จะรบกวนได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะ
รายการเราไม่เน้นการฟ้องนะใช้วิธีการเน้นการพูดคุยกันนะสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะขอค่ะเนาะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่อารีสุขค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณถนอมน้องเอนะคะฝาก
ยินดีค่ะ
ภาษาอังกฤษบอก sending hug ไปยังลูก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 ด้วยนะคะคุณน้องเอ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ